สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีสุข Family ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lightworker Family นะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ อัดเป็นคลิปแทนแล้วกันนะ เพราะว่านั่นแหละมันจะได้รวดเร็วสะดวกบางทีไลฟ์ที่2ชั่วโมงอะเนาะ <laughs> มันยาว นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็คือทำคลิปเป็นอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะมาไลฟ์หมายถึงว่าที่ได้ ข้อความมาก็คือ ไลฟ์เนี่ยก็คือไลฟ์ตอบคำถามไลฟ์พานำสมาธินะคะ เดี๋ยวอาจจะเริ่ม ช่วงประมาณแบบอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว วันจันทร์นี้ชีจะต้องไปอูลูลูนะคะ จักระที่3ของโลกอยู่ที่ตรงใจกลางที่ออสเตรเลีย ตอนนี้คุณกำลังฟังคลิปนะคะ ชีอัดคลิปนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ ชีไม่ได้อยู่ไทยนะ โอเค วันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของ เราตื่นรู้เรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องพลังงานนั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พลังงานอ่ะ ช่วงที่เป็นเดือนพฤษภามานะคะ เพื่อนๆอาจจะได้สังเกตเห็น หลายสิ่งหลายอย่างที่มันแปลก มันอันนี้ไปทั้งเหตุการณ์ไฟดับ เหตุการณ์อะไรต่างๆที่แบบแล้ว solar flare แรงมากนะคะ ช่วงนี้ ชีก็เลยแบบมาแชร์คลิปสั้นๆให้กับเพื่อนๆจิตวิญญาณทุกๆคนดีกว่าว่า ช่วงเนี้ยคือ Higher Self พยายามให้ชีอะคือจักรวาลให้ชีอยู่แบบเงียบมากนะคะ พยายามทำงานน้อยมากเพื่อแบบเตรียมตัว healing ตัวเอง เพราะว่าช่วงนี้ก็มีทั้งเรื่อง Twin Flame เข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่า Twin Flame ชีอะเขาก็เข้า The Dark Night of the Soul เนาะ เขาก็เลยแบบพยายามให้เรา ตัดการเชื่อมต่อทางด้านมนุษย์ แล้วก็ให้เขาปล่อยไป ให้เขาไป Ascension ของเขาไป แล้วเราก็หันกลับมา เพราะไม่งั้นเราจะแบกพลังงานทั้งเขาทั้งเรา ไม่งั้นมันไม่พัฒนา ชีก็เลยโอเค โอเค ไม่เป็นไร เรารักกันผ่านแสง แล้วกันผ่านแบบผ่านจิตวิญญาณ ที่เหลือตัวคนจะยังไงก็ให้ที่เขาเขียน soul plan มานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มี Twin Flame ก็ หันกลับมารักตัวเองนะคะ ใส่ใจตัวเอง healing ตัวเอง เพราะช่วงนี้พลังงาน energy ของเดือนพฤษภามันเป็นอะไรที่แบบ มันเข้มข้นมากขนาดชีดอะคือเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งอยู่เงียบ ไม่ค่อยอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเรายังอื้อยังอึงเลย แล้ว ในช่วงที่แบบเฮ้ยช่วงพลังงานมาแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ จากที่คนอื่นเขา อันนี้สังเกตบางทีลูกน้องชีอะลูกน้องชีที่เขาจะเป็นเพราะเขารู้มาเขาเพิ่งตื่นรู้ตอนที่มาเจอชีใช่ไหม เขาจะปวดหัวนู่นนี่นั่นช่วงนั้นทำไมเราไม่เป็นเพราะว่าชีเป็นคนไม่เล่นโซเชียลแต่จะเล่นน่ะเฉพาะโพสต์ของตัวเองหมายถึงว่าโพสต์เรื่องงานหรือไม่ก็โพสต์ในโซเชียลของตัวเองจะไม่ได้เป็นคนที่แบบส่องโซเชียลส่องทั้งวี่ทั้งวันคอนเทนต์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้แบบอาการ ascension ของเราอ่ะมันไม่ มันไม่รุนแรง แต่ถ้าช่วงไหนอะชีต้องมานั่งแบบตอนช่วงเนี้ยคือนั่งสมาธิแบบ เยอะมาก เพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงที่ผ่านมา ปลายเดือนที่แล้วเหมือนพลังงานเปลี่ยนแล้วเรา ascension ขึ้นไปอีกนะคะ วันนี้อยากจะมาบอกว่าทำไมถึงแบบว่าหันกลับมานั่งสมาธิ เพราะปกติอะนั่งสมาธิหลับตาเนี่ยชีจะไม่ค่อยได้นั่ง ปกติจะแบบนอนหรืออะไรเงี้ย แต่พอช่วงเนี้ยรู้สึกว่า ตอนที่ ได้ทำสมาธิแล้วได้ไปได้คัมภีร์ Emerald Tablet คัมภีร์มรกตที่นั่งสมาธิใต้พีระมิดตอนที่พีระมิดพลังงานใต้พีระมิดกีซ่ามัน active มัน activate นะคะชีก็เลยแบบช่วงเนี้ยแบบ พลังงานเรามันเปลี่ยนก็เลยแบบมานั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิไปที่ ใต้พีระมิดกีซ่า นะคะ ก็ได้ความรู้ภูมิปัญญามาเยอะแยะเลยเนี่ย ทุกคนเนี่ย ได้มาจากตรงนั้นนะคะ มาแบบต้องมานั่งเรียบเรียง แต่วันนี้เอาแบบสั้นๆกันก่อนพลังงาน เพราะว่าถ้าจะทำคลิปตรงนี้มันต้องใช้ energy นิดนึง เดี๋ยวขอเวลากลับจากอูลูลูก่อนนะคะ เพราะต้องไป activate กริดพลังงานที่อูลูลูนะคะ ชีต้องไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ พลังงานอาจจะแบบเพิ่มขึ้นหรือ มีอะไรดีๆ เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่วันนี้นะคะ ก็การที่อัปเกรดพลังงานพวกเนี้ย คือช่วงเมื่อวาน คือชีอะ คือเหมือนแบบ แอบไปถ่ายโซเชียลสักประมาณ 10-15 นาที ถ่ายฟีด ถ่ายดูนู่นนี่นั่น โห แล้วปกติอะชีเป็นคนที่แบบนอนนะ 1 2 3 จะแบบหลับเลย หรือไม่ก็แบบว่าทำสมาธิแป๊บนึงแล้วก็จะหลับเลย จะไม่ได้ใช้เวลาแบบ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อวานน่ะ พอเราเผลอไปดูโซเชียล นู่นนี่นั่น เรารู้เลยตอนที่เราถ่ายแล้วเราอ่านอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่อ่ะ พลังงาน energy อ่ะ มันแบบตุ๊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 บใส่หัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนก่อนนอนนะคะ รู้สึกว่าโอ้โหปวดหัวมาก ปวดหัว นอนก็ไม่หลับ เพราะปกติก็คือเป็นคนนอนหลับ แล้วมันกลายเป็นว่าพอเหมือนแบบ เราพอตื่นเช้ามาเหมือนเราทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้ว่านี่มันเป็นบทเรียนที่เราจะต้องมาบอกทุกๆคนว่า ถ้าใครอ่ะที่พลังงานช่วงเนี้ย Solar Flare มาแล้วโดนอัปเกรด Ascension บางคนเมื่อก่อนนะคะ ลูกน้องชีบอกว่า พี่ชีนึกว่าอาการพวกนี้มันเป็น ปวดหัวไมเกรน ตาลคิดว่ามันตาลปวดไมเกรนมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อาการแบบเป็นอื้อเป็นอึง เพราะว่าคนยิ่งคนที่เขาไม่ได้กินคาเฟอีนอ่ะ เขาจะรู้ว่าวันไหนที่เขามีแรงหรือไม่มีแรง แต่คนที่กินคาเฟอีนพวกกาแฟอย่างเงี้ยแบบ ไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่บางทีอ่ะกินคาเฟอีนมากๆ เขา Ascension มาอีกอ่ะช็อต นะคะ Vibration มันจะแบบโอ้โหรู้สึกตึงเครียดหรืออะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว นี่แหละ ใครที่แบบอุ๊ยปวดหัวไมเกรนนู่นนี่นั่น การ Ascension ค่ะ คุณถูกอัปเกรดพลังงาน อัปเกรด DNA แต่ให้คุณดื่มน้ำเข้าไว้ อาการแก้ได้ให้คุณดื่มน้ำ กินผลไม้นะคะ แล้วก็กินอาหารใกล้เคียงธรรมชาติ แล้วก็ห่างจากโซเชียล วันนี้เดี๋ยวก่อนนะ นี่แหละวิธีนะคะว่าการอัปเกรดนะคะของพลังงาน solar flare สารสุริยะเนี่ย คือช่วงเนี้ย Higher Self ก็เพิ่งมาชิดสังเกตตัวเองว่าช่วงเนี้ยชิดเป็นคนแบบนอนเยอะมากๆ นอนที 12 ชั่วโมงอะ 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง นอนเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบกินช่วงนี้รู้สึกกินน้อยลง เพราะว่าแต่ว่าดื่มน้ำนะคะ แต่กินผลไม้หลังอาหาร คือแบบอาหารชีจะค่อนข้างเป๊ะมากๆ กินโปรตีนที่เป็น powder เป็น plant based อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าจะกินเนื้อสัตว์ก็เป็นซีฟู้ด จะเลี่ยงจะไม่ค่อยกินแบบหมูไก่หรือสัตว์ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะกินก็จะเป็นแบบกุ้งปลาหมึกปลา อะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้กินเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นผักไปนะคะ ต้องคนที่มีอาการ คนที่ ascension คนที่ยิ่งพวกมี twin flame จะต้องนะคะ 1 พักผ่อนให้เพียงพอเลยอะ คุณอาจจะต้องเข้านอนเร็วขึ้น ถ้าคุณอาจจะต้องแบบตื่นเช้ามาตามปกติ คุณอาจจะต้องนอนเร็วขึ้นค่ะ ทุกๆคนค่ะนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ แนะนำว่าให้ดื่มทุกชั่วโมง นะคะ แล้วก็งดส่องโซเชียล ช่วงนี้ก็คือต้องทำจิตใจให้นิ่ง ให้ว่าง ไม่ค่อยแบบงดแบบเรียกได้ว่าไม่เมาท์มอย ไม่สังคม ไม่พูดกับใครเลยดีกว่า เวลาพูดอะไรออกมา คือต้องพูดแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ไม่งั้นนะการ ascension เราก็หนักก็หน่วงอยู่แล้วนะคะ ในการที่แบบอัปเกรดพลังงาน แล้วยิ่งคุณพูดอะไรในด้าน negative อะ มันทำให้คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้คำพูดของคุณ ถ้าคุณพูดในด้านลบอะ คุณทำให้ตัวเองและ DNA คุณเสียหาย เพราะฉะนั้นแล้วอะ เลิกพูด negative เวลาที่จะพูดอะไรให้มี mindfulness พูดอะไรออกมา คือต้องพูดแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ถ้าแบบบางทีบางคนก็ไม่อยากพูดก็บางทีใครมาคุยด้วยแล้วไม่อยากคุยก็คือไม่ต้องคุยค่ะ ก็คือเงียบๆไปเลย นะคะ เงียบไปเลย เดี๋ยวเขาก็เงียบเองนะคะ <laughs> แล้วก็กินผลไม้หลังอาหารทุกมื้อ แอปเปิลดีมากนะ ชิคกินแอปเปิล แต่ที่นี่จะเป็นยี่ห้อ เอ้ย เป็นพันธุ์ Pink Lady อะ ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะ มันออกจะเปรี้ยวอมหวาน นะคะ แอปเปิล พวกแตงโม พวกผลไม้อะ นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิ ปรับคลื่น เพราะว่าปัญญายาณที่ชิดได้มา ถ้าชิดนั่งสมาธิเข้าไปที่ Hall of Omens ใต้ The Pyramid กีซ่า นะคะ นี่ค่ะ เข้าไปที่ Flower of Life ชีนั่งสมาธิไปที่ Flower of Life Flower of Life ใต้พิภพ คือเป็นอยู่ใน dimension นะคะ อยู่ในมิติ เป็น Flower of Life แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ภาพทั้งซ้าย ทั้ง เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย ที่ขึ้นอยู่นะคะ Flower of Life ที่ชีเห็นนะ มีใต้ Hall of Identity คือที่โลกของเรา กับ Flower of Life ที่อยู่ตรงกลางจักรวาล อยู่ที่ Source Energy อยู่ตรงผู้สร้างนะคะ เพราะทุกวันเนี้ยชีใช้พลังเนี้ย แล้วเขาอะสอนให้ชีอะ ทำเหมือนอารมณ์เหมือนปรับ เหมือนเรกิแหละ คืออันเนี้ยคือในสมาธิอะ คือเขาบอกชีมาแบบนี้เลย ใครนะคะ เขาคือใครนะคะ ที่บอกมา ในสมาธิชีเจอนี่ค่ะ ตึมนะคะ ใครที่ฟังคลิปก่อนหน้านี้นะคะ The คัมภีร์แห่งการตื่นรู้นะคะ The Emerald Tablet คัมภีร์มรกต นี่นะคะ คนนี้คือตอคนที่สร้างพีระมิดนะคะ เขาเป็นชาวแอตแลนติส ชิดอยู่สมัยนั้นกับเขา แล้วก็เขาเป็นคนสอนชิดนั่งสมาธิไปก็ว่าอ๋อ เห็นบอกไปนั่งอยู่ ก็มี7ผู้พิทักษ์นะคะ Seven Lords นะคะ เพราะเรา เขาก็บอกมาเฉลยทีหลังว่าเราได้ผ่านบททดสอบทางด้านการละวางทุกสิ่งทุกอย่าง อีโก้อัตตากิเลส ของมนุษย์นี้แล้ว เราได้ปิดม่านกรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกมนุษย์แล้ว จิตเราไป มิติที่5 จะขึ้นมิติที่6 ตอนนี้ชิดเชื่อว่าชิดอยู่มิติที่6แล้วแหละ และเขาบอกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่แบบเราไม่ได้คาดหวังนะ แต่อยู่ดีชิดอะเดี๋ยวจะมาเล่าสตอรี่ว่าทำไม แต่ถ้าใครที่ฟังคลิปพี่พีทย้อนอดีตชาติ ชิดเล่าไปในนั้นแล้วนะคะว่า ได้มาแบบงงๆ ได้เข้าไปแบบงงๆ ได้คัมภีร์มรกตมาแบบงงๆ และตอก็มาบอกว่าเหมือนแบบ เราอะผ่านแล้ว ผ่านในการที่เราเปิด DNA Upgrade DNA เราผ่านซึ่ง สิ่งที่ทำให้มนุษย์อะค่ะ มนุษย์ที่ยังเข้าไม่ถึงภูมิปัญญาหรือ Higher Self ของตัวเองหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่ามีอารมณ์ของมิติที่3 รักโลภโกรธหลงหรืออะไรทั้งอย่างนานา ที่มันทำให้แบบเป็นม่านบังอยู่ แต่ชีได้เปิดหมดทุกอย่าง ทุกวันนี้ก็แบบ เรารับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ยึดติดอะไรเลย แล้วเราก็อยู่ด้วยความรัก นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาสอนนะคะ วิธีการเปลี่ยน frequency คือใช้แบบรักษาใช้ energy ของ Flower of Life นะคะ ทั้ง Flower of Life ทั้งใต้พิภพของเราที่อยู่ในบนโลกนี้ แล้วก็ energy เมื่อนั่งสมาธิเนี่ย เพิ่งนั่งสมาธิเสร็จนะ ถึงมาไลฟ์เนี่ย คือ ได้ปัญญามาว่า Flower of Life ใต้พิภพเปรียบประหนึ่งว่าเป็น feminine energy แล้ว Flower of Life จาก Source Energy เปรียบประหนึ่งว่าเป็น masculine energy เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่แบบว่าเราจะรักษาเปรียบปรับขึ้น frequency อ่ะเราต้องใช้2คลื่น feminine และ masculine นะคะหยินกับหยาง ปรับตรงจักระหรือตามจุดต่างๆอันเนี้ยเขาสอนให้ชีทุกวันนี้เขาฝึกให้ชีแบบว่า นั่งสมาธิไปก็ฝึกให้ชีแบบฮีลตัวเองเพราะร่างกายของชีแบบว่า นะคะ ให้เราฮีลตัวเองก่อนฝึกให้เราฮีลตัวเองก่อน แล้วค่อยถ้าเราเปลี่ยนถ้าเรารู้สึกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาสอนคนอื่นเขาหรืออะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยตอนะคะตอนี่ในนี้ นะคะ ชิดนั่งสมาธิไปที่หน้า Flower of Life ใต้ Hall of Amenti ใต้กีซ่านะคะพีระมิดกีซ่าที่อียิปต์นะคะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะภูมิปัญญาเหล่านี้หรือการอัปเดต Ascension วันนี้ก็เขาให้ชีตมาบอกนะคะว่า ถึงว่าการที่แบบ ทุกคนจะเพราะว่า ไม่งั้นนะทุกคนเวลาที่คุณแบบรู้สึกปวดหัวอารมณ์นู่นนี่นั่นน่ะทุกวันเมื่อวานน่ะมันขึ้นมาหมดเลยว่าเพราะช่วงเนี้ยที่อาการ Ascension ใช่ไหม คือภาพอะ ของคนที่แบบเราเมื่อก่อนที่เราแคร์เขามากๆที่แบบเรารู้จักเขาแล้วเรารู้สึกแคร์เขามากว่าเขาจะรู้สึกยังไงนู่นเด้งขึ้นมาบ่อยมาก คือมันเป็นการที่ Ascension คือล้างอะค่ะล้างพวกแบบพลังงานพวกนี้ออกจากร่างกายของเราเพราะบางทีคุณเจ็บคุณปวดคุณป่วยตรงไหนคุณอะไรอย่างเงี้ยพลังงานของคนอื่นอะ มันมาอยู่ในร่างกายของคุณซึ่งเรื่องเนี้ย ตอนะคะตอสอนชีตอสอนชีตว่า energy ต่างๆนานาคือเราไปสะสมของคนอื่นมาด้วย จนมันมาอยู่ในจักระและออร่าของเรา เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคือเนี่ยเมื่อวานอ่ะ2วันเนี่ยที่ตอนที่ Ascension มาอีกแล้วภาพคนอื่นแบบ คนที่เราแคร์คือแบบแต่ตอนนี้เราก็เฉยๆแล้วแหละคือเขาแบบขึ้นมาบ่อยมาก แล้วชีพอชีรู้ว่าเอ้ยทำไมขึ้นมาบ่อยจังชีก็ถาม Higher Self ว่านี่ทำไมภาพแบบผู้ใหญ่ที่เราแคร์ที่เราเคารพเนี่ยทำไมขึ้นมาบ่อยเขาบอกว่าเนี่ยแหละสิ่งที่เราแคร์มันคือการไปแบกรับอารมณ์ของคนอื่นเขาทุกครั้งที่เรา คิดว่าคนอื่นเขาจะคิดกับเรายังไง เขาจะรักเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะคบเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการซึมซับพลังงานดูดซับพลังงานเขามาสู่เราเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งคุณนึกถึงใครแคร์ใครมากอ่ะคุณจะยิ่งเจ็บปวดคุณทำให้กายแสงของคุณ DNA ของคุณร่างกายของคุณไปรับพลังงานพวกเขามาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ ต่อนะคะแล้วก็ผู้นำทางของทุกๆคนนะคะอันนี้เป็นภูมิปัญญาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ต่อบอกว่านะคะ สิ่งที่ Hall of Atlantis ทุกคนทุก being ทุกมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึง แค่คุณจะต้องผ่านบททดสอบนะคะ เกี่ยวกับด้านทางจิต คุณยังยึดติดอะไรอยู่ไหม คุณละทิ้งโลกสามมิติได้ไหม สิ่งที่คุณแบบ ที่ทุกวันเนี้ยมันโลกภายนอกที่เขาบอกว่าอันนั้นมันต้องดี อันนี้มันต้องสวย อันนู่นนี่นั่นน่ะ คุณเหนือวัตถุไปแล้วหรือยัง คุณกลายเป็น อะไร คือหรือว่าสอดคล้องกับ Higher Self หรือยัง คุณอยู่ด้วยจิตที่รักไร้เงื่อนไขแล้วหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องแบบว่าคิดว่า เฮ้ย ชีตเข้าได้ หรือฟังคนเข้าได้ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนมีศักยภาพที่จะไปที่นั่นเข้าสู่ปัญญาสูงสุด เพราะตรงนั้นนะมันคือความรู้ของจักรวาล ทุกคนมีสิทธิ์ เข้าไป แต่อยู่ที่ว่า อยู่ต้องผ่านก่อน ผ่านในการที่แบบว่าชำระร่างกาย และจิตใจกายแสงของคุณนะคะ ชำระให้สิ่งที่มันติดค้างอยู่ในใจ อารมณ์ด้านลบใดๆอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะว่า แล้วเมื่อวานนะคือแบบ ตอนก่อนจะนอนอ่ะ คือแบบ โอ้โห ภาพ ตอนเด็กๆนู่นนี่นั่นอะไรแบบขึ้นมาเต็มเลย เหตุการณ์ตอนวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ขอบคุณเหมือนกัน เพราะว่ามันมีโอกาสให้เราได้แบบ ให้ทำความเข้าใจ ได้เยียวยานะคะ ได้เยียวยาแบบ shadow ของเรา Dark Night แบบเมื่อก่อนที่เราแบบว่าลืมบางเรื่องอะลืมไปแล้ว เขารื้อขึ้นมาหมดเพื่อที่ทำให้ คือนั่นแหละ ถ้าใครเจอช่วงนี้ว่าทำไมเรื่องเก่าวนมา ทำไมเรื่องเนี้ย ให้เราถามตัวเองว่า เฮ้ย เราโอเคแล้วหรือยัง ถ้าไม่โอเคต้องรีบกลับเข้าไปแบบ เฮ้ย มันไม่เป็นไร คุยกับเราในอดีตอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นโอกาสที่แบบ เขารื้อฟื้นบางทีที่เราเหมือนลืมไปแล้ว บางทีจำไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละ ช่วงนี้มันคือพลังงานมันเข้มข้นมาก เพื่อนๆชีตเป็นกำลังใจให้นะ นะคะ พลังงานมันเข้มข้นมาก แล้วมันจะเร่งกระบวนการ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ได้มีเวลาแบบไปเสียเวลาเรื่องกับคนเรื่องคนอื่นแล้ว ตอนนี้มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องหันกลับเข้ามาภายในอย่างแท้จริง คือถ้านั่งสมาธิไม่ได้ก็ขอให้อยู่แบบสงบที่สุดอะ วางโซเชียลอยู่กับธรรมชาติ เปิด ฟังเพลงแบบที่มันเป็น ไม่มีคำร้องที่มันเป็นเสียงน้ำไหลก็ได้ เสียงธรรมชาติ หรือโยคะ แล้วก็โยคะไป นั่งไปเรื่อยๆ นั่งไปอย่างนั้น เอาหนังสือ ศิลปะมาวาดหรืออะไรก็ได้ หรือจะมานั่งเย็บปักถักร้อยหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข จะวาดรูปหรือแบบ อะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละ มันให้คุณเยียวยาหรือว่าอยู่กับความนิ่งว่าง ไม่งั้นคุณจะไปเอาคลื่นพลังงาน ของคนอื่นมาอีกนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่ไหว มันจะแบบเกิดอาการเหมือนแบบ <laughs> <laughs> ลมปราณแตกซ่านอะทุกคน เพราะว่า twin ชีตอะคือเขาก็แบบชีรู้ว่าเขาดูโซเชียลเยอะ เพราะงานเขามันว่างไง วันๆเขาก็ต้องส่องโซเชียลนั่นแหละ มันเลยทำให้เขาแบบ คือแบบเรารู้เลยเราแค่ส่องแบบ15 นาทีอะ10 นาที 15 นาที เรายังปวดหัวขนาดนั้นเลยอะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสงสัยคนที่เขาส่องกันทั้งวี่ทั้งวันน่ะ แล้วเขาปวดหัวที่เขาแบบหาทางออกชีวิตไม่ได้ หรือว่าเขาแบบตื่นรู้ช้า คงจะเป็นเพราะเหตุผลนี้แน่ๆ เพราะว่าเราไปมัวแต่ไปแบบโฟกัสเรื่องของคนอื่น ไป absorb energy ของคนอื่น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชีขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะ ที่กำลังแบบ <laughs> พลังงานเข้มข้นมากนะคะ อัปเดตแบบ เดือนพฤษภานี้นะคะ แต่ว่าหลักสูตรที่ชีให้ไปอ่ะ คือ ใช้ได้นะคะ กับการ ascension หรือเวลาแบบคุณต้องรีบเช็คอาการตัวเองเลยนะ ช่วงไหนแบบตื่นมาแล้วบอกโหเปรี้ยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้ตัวมีสติทั่วพร้อม ให้อยู่กับความสงบด่วนๆ ใครจะเป็นยังไงไม่รู้แบบ ทุกคนดูแลตัวเอง ทุกคนดูแลตัวเองได้ ไม่มีเราเขาไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นหันกลับมารักตัวเองก่อน ชิดเป็นกำลังใจให้นะคะ กับการ ปรับพลังงานเดือนพฤษภานี้ ก็อย่างที่บอกแหละว่า โอ้โห เข้มข้นอยู่เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เรายังมึนๆอื่นๆเลย เลยต้องแบบกินชาเขียวแบบในปริมาณที่เยอะขึ้นเลย เพราะว่า ในวันที่ มันจะมีวันที่พลังงานไม่ค่อยลงมาแรงอะ เราจะรู้สึกว่าพอ เราไม่ต้องกินชาเขียว เราก็รู้สึกว่าเรากระปรี้กระเปร่า แต่ว่า ในช่วงนี้ที่แบบโหลงมาแรงเนี่ย คือต้องใช้ชาเขียวแบบช่วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองหาชาเขียวที่เป็นออร์แกนิก อะไรก็ได้ที่มันไม่ผสมสีนะคะ ขอเป็นออร์แกนิกนะ เป็นแบบยี่ห้อที่ไว้ใจได้พรีเมียมนิดนึง แล้วก็ไม่ต้องกินปริมาณเยอะนะคะ <laughs> กินละน้อยนะคะ กินเช้าแล้วก็บ่าย ไม่แนะนำให้เกินแบบประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองอ่ะ ไม่เกินนะ ไม่งั้นมันจะมีผลต่อการนอนนะคะ ก็ อ่ะโอเค แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกินผลไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะคะ เราจะผ่านพ้นการ ascension ไปสู่การ embody กลับไปสู่นะคะ เราจะรวมร่างกับ higher self เราเพื่อเราจะทำภารกิจกันต่อไปค่ะทุกคน ก็ขอให้ทุกคน มีนะคะ มีความรักให้กับตัวเอง คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นความรักนะคะ คุณมาจากแหล่งต้นกำเนิดที่คุณเป็นความรัก คุณเป็นแสงสว่าง คุณคือความว่าง คุณคือความสวยงาม จิตวิญญาณของทุกคนสวยงาม แต่เรามาบนโลกเนี้ย เราแค่มาเล่นเกมกันเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบ อ๋อ ถูกรื้ออดีตชาติด้วยเช่นกัน เพราะว่าล่าสุดลูกน้องชีตอะ คือเขาฝันว่าอดีตชาติ เขากับ twin เขา ซึ่งผู้ชายเขาตอนแรกอะที่ก็ว่าแปลกๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดอะน้องเพิ่งฝันว่าอดีตชาติว่าเขากับแฟนเขากับผู้ชายเขาอะ นะคะ ว่าอ๋อเมื่อก่อนนะเขาเคยทำเรกิ คือแบบรักษาคนด้วยพลังงานตั้งแต่อดีตชาติแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ หลายๆคนตอนนี้นะคะ อดีตชาติเริ่ม โดนรื้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชีผ่านมาแล้วเรื่องอดีตชาตินะคะ ร้องห่มร้องไห้อยู่ประมาณวันกว่าๆนะคะ แต่ทุกอย่างอะพอตื่นรู้ว่าเฮ้ย เราเขียนบทมาเองทุกๆชาติเลย ให้เราเจ็บปวด เพราะเราแค่อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์ เพราะว่า ตอนที่เราอะอยู่เป็น being เป็นแสงที่อยู่กับ Source Energy เราอยู่กับในบนจักรวาลอะ เรามีแต่ความรัก เรามีแต่อิสระ เราลอยไปลอยมา เราไม่ค่อยมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งที่มัน มีโลกกำเนิดขึ้น แล้วมันมีจิตวิญญาณ มี being มีเป็น humanoid ร่างแบบอย่างเงี้ย เป็นคาร์บอน ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบมี physical body เนาะ มีแบบร่างกายอย่างเงี้ย เราก็มาแค่สร้างประสบการณ์ ทุกคนน่ะ เขียน soul plan ก่อนมาเกิด ทุกอย่างมันเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนเราวางแผนเล่นเกมอะ ว่าเราจะไปด่านไหนด่านไหน แล้วเราอะก็เอาแผนที่นั้นอะไปเผาทิ้งเพื่อ delete ความจำเรา แล้วเราก็แบบเอาใหม่สิดูซิว่าเราจะหาทางกลับได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนทุกความเจ็บปวดทุกอะไรอย่างเงี้ย คุณเขียนมาเองเพื่อมามีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นจำให้ได้ว่าคุณคือความรัก คุณคือแสงสว่าง คุณมาที่นี่เพื่อมีประสบการณ์ และมาทำภารกิจ เพื่อช่วยให้ทุกคนตื่นรู้ชีตรู้มาก่อน <laughs> พอชีตตั้งทำสมาธิย้อนอดีตชาติไปแล้วรู้ว่า อ๋อ เรามาทำอะไรบนโลกนี้ เรามามีประสบการณ์ เรามาเล่น เรามาช่วยเหลือ เหล่า Lightworker Starseed หรือ Being ต่างๆ ที่เขามาที่นี่แล้วเขาหลงทาง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชีขอให้ทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง ตอนนี้ you ไม่ต้อง heal ใครหรอก heal ตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเมื่อวานนะ Higher Self แบบส่งข้อความมาว่าแบบ you have to healing yourself first <laughs> before healing others นะคะ นั่นแหละก็เลยแบบ โอเค Higher Self โอเค ช่วงนี้ชีแบบ healing ตัวเองนะคะ ชีเลยไม่ได้ค่อยออกมาไลฟ์ แต่ว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆแทนละกันนะ มาอาจจะทำได้บ่อยขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ เพราะตอนนี้ซิดนีย์หนาวแล้วนะคะ อากาศที่เมืองไทยหรือว่าประเทศไหนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เอาเทคนิคไปใช้ ฝากคอมเมนต์ค่ะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ Love and Life ค่ะ from Device Love นะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ เจอกัน เจอกัน